ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้มาแล้วเด้อ ผู้ใดถ่าเบิ่งงัวจากคอกของพ่อสิทธิ์ หรือว่าพ่อสิทธิ์ฟาร์มนะครับพี่น้อง มื้อนี้มีงัวชุดใหม่มาฝากพี่น้องนี่ก็หลายอยู่เด้อครับเด้อ งัวท้องเฟรมใหญ่ พร้อมกับงัวแม่ลูกนะครับเนาะ อยากจะได้งัวแม่ลูกราคาสบายกระเป๋าก็มีให้นะครับเนาะ หรืออยากจะได้หัวโล้นไซส์ใหญ่เฟรมใหญ่ก็มีให้เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้นี่มีที่เด็ดให้พี่ให้น้องได้ชมอยู่เด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ตัวใดเดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่งกัน งัวหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังสิพากันได้ทยอยคอยเบิ่งทีละโตทีละชุดนะครับเนาะ งัวคอกก็มีให้มื้อนี้ ไผอยากได้มาเอานะครับเนาะ พิกัดอยู่ที่บ้านโนนแต้ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดสารคามครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวบุญชูสิไปทักทายกับเจ้าของคอกครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ของอาจารย์บุญชูทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผม สำหรับมื้อนี้เฮาหลากหลายครับผม งัวน้อย งัวแม่ลูกครับ สองได้สามบ่มีครับ รอไปก่อนครับ สำหรับฟาร์มเฮากับพิกัดก็อยู่ที่บ้านโนนแต้ครับ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง มหาสารคามครับ เบอร์โทรก็ 0924345192 ครับ อีกเบอร์ก็ 0878641623 ครับ เฟซบุ๊กพัดออนิววัวงามสารคามครับผม
ครับ
สามารถสอบถามติดต่อเข้ามาได้ครับ
ราคาที่จะเปิดต่อไปนี่ แต่ก็ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วอีสาน
ส่งฟรีอีสานทุกตัวครับผม
ทุกตัวเด้อครับพี่น้อง
บ่มีค่ารถค่าลาครับ
นี่นะครับเด้อ
ครับผม
ค่ารถก็รวมอยู่ใน เอาเบอร์แรกอันนี้ได้บ่
เอางัวท้องกันครับ
เอางัวท้องก่อนก็ได้นะครับเนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้เนาะ
ครับผม
โอเค สวยแล้วพี่น้อง เอาตัวนี้
ครับ
งัวท้องสวยๆเลย บดๆ เฟรมใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ
ท้อง CY178 ครับผม
ท้อง CY178 ครับผม นะครับเนาะ เอาตัวนี้ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
150 บวกครับ
150 บวก CY178 นี่ท้องจักเดือนแล้ว
5 เดือนครับผม
ท้อง 5 เดือน
ครับผม
ลูกสองเนาะ
ครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
49,000 บาทครับผม
49,000 งัวไซส์ใหญ่เลยเด้อครับพี่น้อง แข้งขาดำดี โบดเลยล่ะ ผู้ใดหาไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ก็มาเบิ่งเอานะครับ มาต่ออีกนะครับเนาะ ตัวจริงใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่หน้าตานะครับเนาะ เป็นงัวที่โบดแล้วก็หนังหนาเด้อครับพี่น้อง สูงใหญ่เทียบกับผู้จูงงัวเพิ่นสูง 170 เด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งเอา นี่เบิ่งท่าย่าง บ่มีปัญหาดอกครับผม
ครับผม
นี่ข้างซ้ายของงัวนะครับเนาะ นี่แหละ แข้งขาใหญ่ดีเลยล่ะครับพี่น้องตัวนี้ มักไซส์ใหญ่ๆ 49 ต่อได้อีก
ต่อได้อีกครับ
ส่งฟรีฮอดหน้าคอกครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นี่เด้อ นี่นะครับ นี่ให้เบิ่งท่าย่างนะครับเนาะ นี่เบิ่งทางหน้า หน้าตรงพี่น้อง หูสั้นนะครับเด้อ
หูสั้นครับ
หูสั้น ผู้ใดมักบราห์มัน เฟรมใหญ่ๆเป็นแม่บอกนะครับ เบิ่งถุงเท้าพี่น้องครับ นี่ เบิ่งเอานะครับเนาะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งท่าย่าง นี่เครื่องดำสนิทเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
เครื่องดำสนิทเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ เอาปล่อยเลยครับบัดนี้ นี่ปล่อยให้ถ่ายย่าง เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งถ่ายย่าง เบิ่งมุมไกลๆเอานะครับพี่น้อง เบิ่งให้เห็นเต็มตัว ผู้ใดมักงัวใหญ่นะครับเนาะ ตัวต่อไปก็ใหญ่กับหนาคือกันนะครับพี่น้องครับ
ใหญ่หนาครับผม
นี่ ยกคู่ไปโลดก็ได้พี่น้องครับ สองได้สี่
ยกคู่ได้ครับผม
นี่นะครับเด้อ ตัวนี้เฟรมใหญ่นะครับเนาะ
เฟรมใหญ่ครับ
เฟรมใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่คือกัน ท้องจักเดือน ท้องพ่อใดครับ
ท้องแตงโมได้ 7 เดือนแล้วครับ
ท้องกับแตงโมเด้อครับเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวสิเบิ่งอีกข้างหนึ่งชัดๆนะครับ ท้องพ่อใดก็ครับ
แตงโมครับผม
ท้องกับแตงโมได้ 5 เดือน
7 เดือนครับ
โอ้ 7 เดือนนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็โตใหญ่คือกัน ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
เกือบ 150 แล้วครับ
กะตีว่าใส่ 150 เด้อพี่น้องเด้อเกือบ
ครับผม
150 ตัวนี้ลูกใดครับ
ลูกสองครับผม
ลูกที่สองนะครับเนาะ ขอบหูดำ โบดดี เอาผู้ใดมักเฟรมใหญ่ตัวนี้ก็ทั้งลึกพร้อม โบดพร้อม ตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ซ้ำกันเลยครับผม 49,000 บาท
49,000 ยกคู่ไปหม่องเดียวกัน มีพิเศษนะครับคู่นี้พี่น้อง
พิเศษครับผม ครับ
ผู้ใดมักงัวใหญ่แบบสองได้สี่กับตัวนี้นะครับเนาะ นอกตั้งๆ ตัวนี้หลังเป๊ะๆอ่างๆพร้อมนะครับเนาะ นี่ละ หน้าตาสดใสดีอยู่ครับผม นี่เด้อ เบิ่งหน้าตรงนะครับเนาะ นี่แข้งขา เล็บเอียงกับบ่มีปัญหาดอกพี่น้องครับ
มีปัญหาครับผม
นี่เบิ่งแผ่นหลัง เดี๋ยวจะเบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ
มีปานคือกันนะครับตัวนั้น
มีปานคือกันพี่น้อง ตัวนี้อยู่ข้างซ้ายนะครับ ตัวนั้นอยู่ข้างขวา
ครับ
นะครับเนาะ ใหญ่คือกันนะครับเนาะ นี่ โอ้โห งัว 49,000 ได้ตัวบักใหญ่พี่น้อง เอาต่อเอา ผู้ใดมักเฟรมใหญ่นะครับเนาะ นี่ เบิ่งมุมนี่เห็นความสมส่วน นี่ เบิ่งขาทางนี้ ตัวใหญ่เลยล่ะครับ นี่ หน้าตาโบดดี นอกตั้งใหญ่เลยล่ะครับพี่น้อง นอกตั้งๆใหญ่ๆ เบอร์ที่ 3 เป็นแม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกครับผม
แม่ลูกนะครับเด้อ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาใส่แม่เนาะครับเนาะ เป็นแม่ลูก พูดพี่น้องครับ
เด็กน้อยหลายแน่เด้อครับมื้อนี้
เด็กน้อยหลายจักหน่อยพี่น้องครับ นี่ แต่ว่ากับลูกเทพเด้อพี่น้อง ลูกบ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ ก็ถือว่าใส่กลางๆนะครับพี่น้องครับ นี่เราจะพาไปเบิ่งไปนะครับเนาะ แม่โอเคแล้วบัดนี้ อันนี้แม่ลูก ลูกโตแม่เด้อครับเด้อ
ผมงัวลูกแรกครับ
งัวลูกแรกพร้อมนะครับเนาะ
ครับผม
ลูกโตแม่
ลูกเพิ่นบ่ชัดเจนไปเลยนะครับว่า
ลูกบ่รู้ว่าลูกพ่อใดเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
อ้าว ก็แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ 137 38 นะครับ
137 38 นะครับเด้อ เอาไว้ใส่ไปครับบัดนี้ 137 38
ครับ
นะครับ เบิ่งสีชัดๆพี่น้อง 137 138 นะครับเนาะ
ครับ
เอาเบิ่งแม่ก่อนนะครับ ลูกทั้งหลังพุ่นนะครับ 137 38 ลูกแรก แม่ก็น่าจะท้องว่างอยู่นะครับ
ท้องว่างครับ
นี่
ลูกก็ประมาณ 2 เดือนนี่นะครับ
ลูกประมาณ 2 เดือนนะครับพี่น้อง นี่โตลูกเพิ่นนะครับเนาะ โตแข็งๆดีเลยนะครับ เอาลูกเป็นโบดแล้วก็กล้ามเนื้อหลายตะไนเด้อครับพี่น้อง เอานะครับเด้อ เดี๋ยวสิถามราคาให้นะครับเนาะ เดี๋ยวให้ลูกเพิ่นมาก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเอาลูกไปใส่แม่ก็ได้พี่น้องครับ
แม่มาใส่ลูกครับผม
หันออกมา อ่ะ นี่ตัวลูกเพิ่นนะครับเนาะ เออ นี่ เอา คู่นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
41,000 บาทครับ
อ่ะ คู่นี่ 41,000 นะครับพี่น้อง
ครับผม อ่ะ ต่อรองได้ 41,000 ทุกตัวครับผม
นะครับ อ่ะ ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวพี่น้อง ลูกบ่อยู่นำแม่นะครับ อ่ะ พี่น้องจับภาพใส่กันเอานะครับเนาะ เออ อ่ะ เบิ่งแม่ก่อนนะครับ
ไปไล่ลูกมาให้ครับผม
ลูกเทพๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาให้นะครับเด้อ เดี๋ยวเด้อ กดน้ำทางนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจังเบิ่งชัดๆ เด้อพี่น้องครับ เอ้ย เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมานะครับเนาะ นี่ 41,000 ได้แม่ตัวนี้ นี่แหละ ครับผม ลูกเพิ่นก็ได้ครับผม นี่แล่นมาแล้วนะครับเนาะ อ่ะ 41,000 เดี๋ยวที่เบิ่งลูกคักๆ กว่านี้ ลูกเทพดีอยู่นะครับเนาะ <coughs> เออ นี่ เงาหางใหญ่ดีเด้อครับเด้อ เป็นงัวบดนะครับเนาะ แต่ละกะงัวน้อยเนาะพี่น้องครับ
ครับ
เออ นี่ เนาะ อ่ะ มุมนี้เห็นบ่พี่น้องครับ อ่ะ 41,000 นะครับเด้อ
ต่อรองได้ทุกตัวครับผม
ต่อรองได้นะครับ เอาแม่เดินหน้าลูกไป เดี๋ยวได้พี่น้องผมอวยหาแสงดีๆ กัน พี่น้องเห็นบ่ชัด เออ นี่ ได้ละ อ่ะ เดี๋ยวจังมาเบิ่งตัวจริงอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
มาดูเอานะครับเนาะ นี่ กล้ามเนื้อ อ่ะ ใหญ่เลยแหละครับ เอ้า กล้ามเนื้อหลายตัวนี้หน่อย นี่ เดี๋ยวจะพาเบิ่งไอ้คู่ต่อไปนะครับเด้อ
อ่ะ คู่นี้ครับผม
คู่ต่อไปนะครับเนาะ คู่ต่อไปแม่น่าจะใส่ 140
ครับ
บวกๆ นะครับเนาะ ลูกตัวนี้งามๆ นะครับพี่น้องครับ ลูกเทพๆ แดงๆ เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเอาแม่ไว้ทั้งที่ครับ เออ จะเห็นชัดๆ นะครับเนาะ อ่ะ เอาแม่หันข้างให้แดดเลย นี่นะครับ อ่ะ ลูกไอ้แม่นี่ 140 กว่า แต่ว่าให้ลูกแดงเข้มเลยนะครับเด้อ
ครับผม
พุ่นนะครับเด้อ แม่เพิ่นนะครับ อ่ะ นี่ นี่
ลูก KF31 ครับตัวนี้
ลูก KF31 มีใบให้บ่ครับ
มีครับผม
โอเคนะครับเนาะ ลูก KF31 นะครับเด้อ ตัวนี้ตัวดีบ่คักเลยล่ะ KF31 อ่ะ นี่
แม่ก็ประมาณ 145 นะครับ
อ่ะ นี่นะครับพี่น้อง แม่ก็น่าจะใส่ 145 ได้นะครับเด้อ
ว่าลูกแรก
เดี๋ยวที่พี่น้องผมติดกันแท้ <laughs> อ่ะ ลูกแรก
ครับผม
คู่นี่นี่ เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
49,000 บาทครับผม
49,000 คือลูกตัวนั้นนะครับเด้อ
ครับผม
พี่น้องอาจจะเห็นบ่ชัดเพราะมันอยู่ไกลนะครับเนาะ
ลูกเก่งดีครับ
49,000 แต่ว่าลูกเทพแฮง เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งนะครับ
ครับผม
อ่ะ บดแดงบด 49,000 นี่ตัวนี้นะครับเนาะ เออ นี่เด้อ ผมสินำเบิ่งให้นะครับ 49,000 นะครับ อ่ะ เออ นี่นะครับ 49 อ่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมขึ้นอ้อมทางกันแท้ทางนี้กันที่เนาะ อ่ะ เบิ่งไกลๆ เห็น เออ นี่ 49,000 นะครับเด้อ อ่ะ เดินไป เดี๋ยวให้เบิ่งลูกตัวนี้งามนะครับเด้อ 49
ลูก KF31
ลูกยางเทพ KF31
ครับผม
นะครับ อ่ะ นี่ ลูกอย่างเทพนะครับ อึ๊บ เหมือนกันแท้ละ เก็บแอวเลย Boonchoo อ่ะ นี่ ลูกมันตัวใดล่ะฮะ ตัวใด
ตัวนั้นครับ ตัวนั้น
เออ นี่นะครับ 49,000 นะครับ เห็นบ่พี่น้อง มืดๆ เด้อครับนี่ อ่ะ มาเบิ่งเอาอีก เราสิพาเบิ่งชัดๆ เด้อครับ ลูกมัน เดี๋ยว เออ อ่ะ นี่เด้อครับ 49 คู่นี้ได้ลูกเทพนะครับเนาะ อ่ะ มาเอา ตัวต่อไปครับ
ต่อไปเอาตัวนี้ครับ
อ่ะ <coughs> ตัวต่อไปลูกไอ้นี่กะเทพเคลื่อน ลูกเทพสู่โตครับผม อ่ะ โอเค แม่โอเคแล้วครับ เอาไล่ลูกมันใส่กันเลย เออ นี่เอา จอดบัดนี้ เออ นี่ คู่นี้งามเฮียงกัน คู่นี้ลูกพ่อใดครับนี่
ลูก 31 คือกันครับผม
ลูก 31 จักเดือนล่ะครับ
ประมาณ 3 เดือนครับ
ประมาณ 3 เดือน ลำโตยาวเลยเด้อครับ ลูกเพิ่นแดงเข้มพร้อม ลูกพ่อใดเนาะครับนี่
ลูก 31 ครับ
ลูก 31 แม่สูงเท่าไหร่
ครับ
15 ได้เนาะ
15 ได้ครับ
15 บวกๆ พุ่นล่ะพี่น้องครับ
งัวลูก 3 เด้อตัวนี้
งัวลูกที่ 3 นะครับพี่น้อง เอาคู่นี้ใหญ่ หางยาวพร้อม
เทพเลยครับ
เทพๆ คู่นี้เท่าไหร่ครับ
49,000 คือกันครับผม
คู่นี้ 49,000 คือกันเด้อพี่น้อง เออ หลังแตกๆ นะครับ เป็นงัวบด หัวหางนี่บักใหญ่เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง สิพาเบิ่งชัดๆ เบิ่งหลังลูก อ่ะ นี่เบิ่งหน้านะครับ เดี๋ยวจะเบิ่งท่ามันย่างจะออกจากกันนะครับเด้อ เดี๋ยวเบิ่งรวมๆ ก่อนนะครับ 49,000 เอง นี่ อ่ะ นี่แหละ อ่ะ เบิ่งท่าย่างครับ ออกจากกันก่อนบัดนี้ เออ นี่ อ่ะ เดินไปเลย เดินไปเลย อ่ะ เบิ่งท่าย่างให้พร้อมนี่แหละ 49 ได้คู่นี้นะครับเด้อ ลูกเทพนี่แหละครับผม นี่ หูสั้นๆ อ่ะ เดิน เดินไปเลย อ่ะ เบิ่งมุมกว้าง จะฟ้าวกินลูก จะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจะเข้าก่อนนะครับ อ่ะ เดินไปเลย ย่างไปเลยครับ เออ เดี๋ยวสิรอเบิ่งลูกเอง เออ นี่ เดินไปเลย เดินวนไปเลย เดี๋ยวสิเบิ่งลูกนี่ เอาหางใหญ่ๆ นี่เด้อครับเด้อ 49 นะครับเนาะ คู่นี้ อ่ะ งามๆ นี่แหละครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งคู่ต่อไปครับ อ่ะ
ต่อไปนี่เลยครับ
อ่ะ เบิ่งมุมกว้างๆ ครับพี่น้อง อึ๊บ <coughs> อ่ะ เออ นี่ ชัดวะ อ่ะ ตัวต่อไป เออ แม่เห็นชัดเลยพี่น้องครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวให้เพิ่นจัดตัวต่อไป กับ Boonchoo เบิ่งลูกตัวนี้ชัดๆ ก่อนนะครับ 49 ต่อไปกับลูกอย่างเทพคือกันนะครับ หนาๆ เลยนะครับเนาะ นี่ หนอกตั้งหลังตรงๆ นะครับ นี่ ลูกพ่อใดบุครับ อ่ะ เดี๋ยวได้เสียของขาแม่เพิ่นอยู่ เออ นี่นะครับ ลูกนี่ย่างหนาเลยเด้อครับเด้อ
ลูกอันดามันครับตัวนี้ครับ
ลูกของอันดามัน
ครับผม
นะครับเนาะ จักเดือนแล้วครับ
เทพเลยครับ 3 เดือนเศษครับ
3 เดือนกว่าๆ
แม่ผสมไว้แล้วเด้อครับ
อันนี้แม่ทับให้แล้ว อ่างบักใหญ่นะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมนำเบิ่งลูกมันก่อนนะครับเนาะ เออ นี่แม่บักใหญ่เลยนะครับ แม่สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 140 ครับ
140 แต่อ่างบักคักนะครับเนาะ 140 ลูกอันดามัน 3 เดือน ลูกเทพ อ่ะ แม่หูสั้นนะครับเด้อ อ่างลึกดีนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งข้างขวาของแม่เพิ่นนะครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ นี่แม่อ่างๆ นี่แหละครับผม ลูกของอันดามันนะครับ
ครับ
นี่ลูกโตลูกเพิ่น
งามเลยครับ
เดี๋ยวจังเบิ่งราคาเด้อครับเด้อ เบิ่งแยกกันก่อนนะครับเนาะ นี่ อ่ะ ที่ถ่ายเบิ่งชัดๆ นะ ลูกของอันดามันนะครับเด้อ คู่นี้ 3 เดือน หนอกตั้งๆ หลังตรงๆ
หนอกตั้งครับ
เอา คู่นี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
45,000 บาทครับ
คู่นี้ 45,000 เด้อครับพี่น้อง 45,000 เด้อครับเด้อ อ่ะ มาเบิ่งเอา นี่แหละ หัวหางก็ได้ อ่ะ เบิ่งมุมกว้างๆ ไกลๆ นะครับเนาะ 45,000 นี่แหละ ได้แม่นี่กับลูกตัวเมื่อกี้นะครับ เห็นบ่ อ่ะ นี่ลูกตัวเมื่อกี้ เออ นี่เบิ่งทางหน้า หนังย้อยๆ นี่แหละครับผม นี่ 45 เด้อครับเด้อ อ่ะ 45 นะครับเนาะ เออ อ่ะ แต่ที่พาเบิ่งลูกชัดๆ อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่แหละครับ ลูกตัวลูกเพิ่น อ่ะ นี่แหละ 45,000 ตัวเนาะ
45,000 ครับผม
โอ้ พอเอาพี่น้องครับ อ่ะ ผูกไว้เลยครับบัดนี้ เออ นี่นะครับ อ่ะ นี่แหละ งัวท้อง งัวแม่ลูก พี่น้องอยากได้แบบใดนะครับเนาะ เออ คู่ใหญ่ๆ งามๆ นี่แหละครับผม อ่ะ เบิ่งเอานะครับ นี่ 45,000 เบิ่งมุมไกลๆ กันเนาะ เออ นี่นะครับ อ่ะ ดูชัดๆ อ่ะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวคู่ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นตัวใดนะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจัดงัวให้ เพราะว่างัวอยู่ห่างกันมันหลายเด้อครับพี่น้อง อันเสียบุญจักหน่อย มื้อนี้พอติดแล้วก็บ่อยู่นะครับ อ่ะ ดูไป เอาผู้ใดมักหัวโล้นเฟรมใหญ่ใส่ใหญ่เด้อครับเด้อ
แม่ลูก
เป็นแม่ลูกเทพๆ เลยเด้อครับเด้อ
ครับ
อ่ะ นี่มาเบิ่งนะครับเนาะ เออ นี่นะครับเด้อ ตัวใด ตัวพุ่นเนาะ
ตัวพุ่นครับ ตัวพุ่น
เออ ตัวแล่นไปพุ่นนะครับ เดี๋ยวเอาแม่ไปใส่ลูกก่อนนะครับเนาะ เออ อ่ะ เออ แม่หันข้างให้แดด โอเค ครับผม แม่ท่านี่สวยแล้วนะครับ เอา อันนี้แม่นี่บักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
ครับ
แม่บักใหญ่แล้วก็สูง 155 น่าจะได้เด้อครับเป็นหัวโล้นหูสั้น
ได้ครับ
แล้วก็โบด ตัวนี้ให้ลูกสวยเด้อครับ เดี๋ยวจะย่างเบิ่งลูกกัน เบิ่งแม่มันก่อน
แม่ก่อนครับผม
แม่นี่
ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่าง
ครับ
ตัวนี้ลูกที่ไหนครับนี่
ลูกแรกครับตัวนี้ครับ
งัวลูกแรกพร้อมแล้วก็แม่ท้องว่างอยู่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวจังไปเบิ่งกัน เฮาเบิ่งแม่ก่อนนะครับ ตัวใหญ่ๆ หัวโล้นๆ นี่แหละครับ เอาเลือกเอา อ่ะ ต้องมาเบิ่งตัวจริงนะครับพี่น้อง ผู้ใดมักงัวโบดเฟรมใหญ่ โครงสร้างใส่ใหญ่ๆ เลยนะครับเนาะ นี่ เอาแม่ทั้งหมดครับบัดนี้ เออ เดี๋ยวสิเบิ่งข้างขวาของแม่ครับ เออ นี่ อ่ะ นี่แหละครับผม อ่ะ นี่แหละแม่ นั่นแหละลูก เออ แม่เดินหน้านิดนึง เออ นี่ โอเคนะครับ นี่แหละแม่เพิ่นบ่ได้ลูกเด้อครับเด้อ
ลูก 31 ครับผม
31 จักเดือนเหรอครับ
ประมาณ 4 เดือนครับ
ประมาณ 4 เดือนนะครับเด้อ
ครับผม 3 จะ 4 เดือน
3 จะ 4 เดือนนะครับเนาะ สูงก็ที่ 120 ได้แล้วล่ะพี่น้องครับ นี่แหละลูกเพิ่นของ KF31
ครับผม
ตัวจริงนี่ยังสวยนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ไปเฮียงแม่จักหน้อยเกินนะครับเนาะ
สวยครับ
นี่ เดินไปเลยนะ แม่โอเคแล้วครับ ลูกเดินไป นี่นะครับ เฮียงกันแล้วบัดนี้ อ่ะ บุญชูจะแล่นลัดทางนี้ให้นะครับ อึ๊บ นี่ละ คู่นี่โคมบักใหญ่ๆ นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
69,000 บาทครับ
คู่นี่ 69,000 ต่อเอา ครับผม ผู้ใดมักหัวโล้นฟิล์มใหญ่ๆ นะครับเนาะ นี่นะครับ ลูกหลังแตกๆ เอาเบิ่งมุมสูงครับบัดนี้
ครับ
นี่ดูชัดๆ ลูกหนังหนาดี แม่นี่ใส่ร้อยประมาณ 155 เด้อครับพี่น้อง เอา นี่เบิ่งไหล่เนาะครับเนาะ หนังหนาๆ หมอแม่เห็นชัดแล้ว เดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ่งลูกคักๆ บัดนี้พี่น้อง เบิ่งช้าๆ ชัดๆ นะครับ 69,000 หนึ่ง ผู้ใดมักโคมใหญ่ต่อเอานะครับเนาะ นี่แหละ นี่ เลือกเอานะครับเนาะ นี่ นี่ เงาหางใหญ่ๆ เอา เห็นสองข้างไปแล้วพี่น้อง เบิ่งถ่ายยางจักหน่อยครับบัดนี้ เดินเดินเดิน นี่เบิ่งมุมกว้างบัดนี้ เอา 69 ผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆ นี่การเดินการย่างตำหนิบ่มีนะครับ เบิ่งข้างซ้าย
เก่งครับ ตัวนี้
ลูกเก่งมาก เอ้า ตัวนี้เด็ด
เด็ดเลยครับ
69,000 นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งคู่ต่อไปครับ
ต่อไปพี่เลยครับ
ใหญ่เลย อ่ะ คู่ต่อไปนะครับเนาะ <coughs> เอา มาคือกันแท้นี่ คนละคู่เด้อพี่น้องบัดนี้
ครับผม
แต่ว่าลูกนี่งามๆ นะครับ ตัวนี้ก็ได้ ลูกตัวใหญ่กว่านะครับ แม่โล้นธรรมชาตินะครับเนาะ แม่โล้นธรรมชาติ
ครับ
นี่ แม่โล้นธรรมชาตินะครับเนาะ แต่ว่าลูกแดงๆ เดี๋ยวผมไล่ลูกไปใส่แม่ให้ก่อนนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมออกเข้าข้างซ้ายกัน ลูกเพิ่นจะได้เห็นชัดๆ อ่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ผมไล่งัวจะเข้ากัน โล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกเด้อพี่น้อง
แม่ทั้งลูกครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
150 บวกอยู่ครับ
150 กว่า ลูกพ่อใดครับนี่
ลูก KF31 ครับ
31 จักเดือนครับ
ประมาณ 4 ถึง 5 เดือนครับ
4 ถึง 5 เดือน แม่ท้องว่างเนาะ
แม่ท้องว่างครับผม
คู่นี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้มีตำหนินะครับผม
โอ้ มีตำหนิ
ดูคางเพิ่นสุด
ดูคางด้านขวาเนาะ
ด้านขวาครับผม เปิดไว้ 54,000 บาทครับผม
54,000 แต่ว่าตัวนี้มีตำหนิหม่องติก็คือดูคางสุดข้างขวา
แต่เป็นแต่แม่ได้พี่น้อง
เป็นแต่พ่อแม่
ครับผม
ลูกก็ถือว่าบ่มีปัญหาหยังนะครับ
บ่มีปัญหาครับผม
แต่ว่าใหญ่งาม เอาเบิ่งแข้งขาสี่ข้างครับพี่น้องครับ นี่
ลูก
แข้งขาดำแล้วก็ลูกเก่งพร้อมนะครับเนาะ นี่ แม่โล้นธรรมชาติ
อยู่ฝั่งขวานะครับเนาะ ครับผม
เอา เดินบนไปครับบัดนี้ นี่ นี่เห็นเบิ่ง นี่ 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 ครับ นี่ มันมีดูคางมาเส้นสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ มันสุดส่ำนั้นแหละ
ครับ
มีส่ำนั้นนะครับเนาะ
บ่เป็นนำกรรมพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าลูกเพิ่นบ่เป็นครับ
เนาะ นี่ลูกบ่เป็นนะครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งด้านนี้นะครับเนาะ เอาเบิ่งท่ายางครับบัดนี้ เบิ่งมุมกว้างๆ พี่น้อง เดิน ท่าเดิน ขาบ่ทกบ่ถอน เครื่องโบดนะครับเนาะ
เก่งคือกันครับ
เดินไปเลยครับ
หัวโล้นธรรมชาติเลยครับผม
แม่เดินตรงไปเลย
ครับ
ตรงไปพุ้น ยาวไปพุ้นเลย ตรงไปเลย ตรงไปเลย นี่เบิ่งแม่นะครับเนาะ
ครับผม
นี่ อ่ะ เบิ่งลูกบัดนี้ นี่ ลูกตัวนี้ลูกแดงแดงนะครับเด้อ ตัวจริงๆ นี่แดงแล้วก็งามพร้อมนะครับ นี่ อ่ะ 54 ต้นเนาะ
แม่นครับ ต่อได้อีกครับผม
ต่อได้อีกนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ
ผู้ใดอยากแยกก็ได้ครับ
อยากแยกก็ถามเอาเด้อครับพี่น้อง
บ่อยากได้แม่ เออ ได้แต่ลูกก็แยกได้ครับ
เนาะ นี่ลูกให้ลูกไอ้ลูกเทพได้ล่ะครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวเบิ่งเงาหางลูกกันพี่น้อง ลูกตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้อง ตัวจริงๆ นี่
ใหญ่ครับผม
นี่เงาหางกับบักใหญ่ไหม เอาเลือกเอานะครับ นี่มีเด็ดๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ยังมีอีกแม่นบ่ครับ
ยังมีงัวคอกงัวหลักครับผม สองตัว
งัวคอก งัวหัวโล้น
ครับ
อันนี้เห็นว่าแต่เป็นเด็กน้อยแหละครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งใส่ไดโนเสาร์นั่นแหละพี่น้อง
ครับ ผู้ใดอยากได้ก็หลังไมค์เด้อครับ
อยากได้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับเนาะ
เอาเบิ่ง
เป็นแม่ลูกตัวแม่
ครับผม
นะครับ อันนี้คืองัวคอก งัวคอกเลยเด้อครับเด้อ
สองได้สามครับ
สอง อ๋อ แม่ท้องเตะ
แม่ท้องแล้วครับ ติดท้องแล้วครับ
แม่ติดท้องแล้วเด้อครับ ตัวนี้ ครับผม นี่ลูกเพิ่น ลูกพ่อใดบุครับนี่
ลูกจัมโบ้ครับผม
ลูกจัมโบ้
ครับผม
นะครับเนาะ จักเดือนล่ะครับ
อันนี้ 5 เดือนเศษครับ
อันนี้ 5 เดือนเศษ ซื้อสองได้สาม แม่
ครับผม
ท้องลูกแรกเด้อ เอ้ย ลูกสองในท้องนี่พี่น้อง
KF31 ในท้อง 2 เดือนครับ
KF ในท้อง
ครับผม
KF31 ในท้อง 2 เดือน
ครับผม
นะครับ คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เอาหลังไมค์ครับ
เอาหลังไมค์ครับพี่น้อง
ครับผม บ่ดราม่าเด้อครับ
ใครอยากจะได้งัวท้องนะครับเนาะ เออ มาเอางัวท้องงัวแม่ลูกนะครับเนาะซื้อสองได้สาม
หลังไมค์ แม่นครับ
แล้วก็เป็นงัวคอกพร้อมนะครับ
อาจารย์เห็นแต่มื้อเกิดครับ
อันเห็นได้เกิดหน่อยพี่น้อง นี่ตะกี้คนเห็นเป็นแสนคนนี้พี่น้อง ครับ ตัวเฉพาะตัวเดียวนี่เนาะ มีได้ลูกแล้ว ซื้อสองได้สามพร้อมนะบัดนี้
ได้สามตัวครับผม
สามตัว บ่มีตำหนินะพี่น้องเด้อ
มีครับ
เอาถามเอาพี่น้องครับ สำหรับผู้มักงัวใหญ่
ครับผม
หรือผู้มาเบิ่งอยู่หน้าคอกก็ถามเอาอีกก็ได้
ถามได้ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับ ตัวใหญ่ๆ บัดนี้ เอาตัวใหญ่ๆ งั้งเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเลย สามคลิปแล้วบ่ได้ถ่ายนะครับเนาะ นี่ สำหรับผู้ใดมีเงินนี่ผมแนะนำว่าไอ้งบบ่ถึงแสนหรอกครับพี่น้องครับ
บ่ถึงแสนครับผม
บอกเลย ตอนนั้นเพิ่นเปิดไว้ 95 95 ซ้ำล่าสุดนะครับเนาะ เออ นี่ล่ะ เอายืนราคาล่าสุด แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าเพิ่นสิเปิดไว้คือเก่าบ่
เอาหลังไมค์ ถามเอาอีกครับ ตัวนี้
นะครับ ถามเอา
ท้อง 7 เดือนแล้วครับ KF68
KF68 ท้องกี่เดือนก่อน
7 แล้วครับ
7 เดือนนะครับเนาะ
7 เดือนแล้วครับผม
เดี๋ยวได้พี่น้องหามุมถ่ายกันมันตัวใหญ่ เออ โอเค อ่ะ ท้องจักเดือนก่อนครับ
7 ครับ
7 เดือนนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้
ลูกสาวซุปเปอร์เอ็กซ์
ลูกซุปเปอร์เอ็กซ์ท้อง KF68 งวดลูกแรกบ่นี่
ครับผม ลูกแรกครับผม
ลูกแรก อ่ะ นี่นะครับ ล่าสุดเพิ่นเปิดไว้ 95 นะครับ
ครับผม
ผ่านมา 3 อาทิตย์แล้วมั้ง
ครับ
คลิปนี้เพิ่นได้เปิดเท่าใดอยากได้ถามเอา แต่ว่าใหญ่ครับ แฮง
ใหญ่ครับ
ใหญ่หนาลึกเด้อครับ นี่ลูกซุปเปอร์เอ็กซ์ท้อง 68 นี่แหละ บดๆ นี่แหละครับผม นี่ไหล่กว้างๆ อ่ะ เบิ่งท้ายยางครับบัดนี้ แผ่นหลังนี่ยางเป๋เลยนะครับพี่น้อง เออ ยางบนไส้ไปเลยครับ นี่ เบิ่งทางท้าย
บ่ต้องห่วงเลยครับ
ยางบึกเลยแหละครับ บ่ต้องห่วง แข้งขาใหญ่ปานไดโนเสาร์ตัวนี้อีหลีดิ เออ เดินหน้าไปเลย โอเค อ่ะ ไปเลยครับบัดนี้ ปล่อยไปเลย ไป ใหญ่ถึกคัก เออ นี่นะครับเนาะ
ปวด
อ่ะ พี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงนะ สำหรับผู้มักงัวใหญ่หัวโล้นนะครับเนาะ นี่ละ เลือกเอาพี่น้องครับ
ครับ
ขันบ่เพิ่นก็สิเก็บเป็นแม่หลักนี่แหละ ตัวนี้ก็ได้ เอ้า
ครับ
นี่แหละครับผม เอาเบิ่งมุมไกลๆ พี่น้องครับ ใหญ่คักอีหลีเด้ นี่ไหม
สำหรับฟาร์มเฮานี่รับประกันตำหนิสากลนะครับผม หม่องใดมีตำหนิก็สิบอกครับ ตัวนี้ลืมบอกว่ามีนมติ่งนะครับเด้อ
ตัวนี้ นี่นะครับ ผม ตัวแรกนี่
ยังสอบถามใหม่ครับผม
ครับ เอาเรื่องตำหนินมติ่งนี่ผมสิบ่ถามดอก พี่น้องถามเอาเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่ามันบ่ถือว่าเป็นตำหนินะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดี